สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้องวงจรปิดนะครับ พร้อมวิธีการสั่งซื้อและแนวทางการติดตั้งด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมา
การที่เราจะได้กล้องวงจรปิดสักตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ตอนนี้มันสะดวกสบายมากขอเพียงเพื่อนๆนะครับ มีแอป Shopee หรือไม่ก็ Lazada นะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกล้องวงจรปิด สามารถจ่ายตังค์แล้วก็ส่งถึงบ้านเราได้เลย ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สะดวกสบายมากทุกวันนี้ กล้องลักษณะนี้มันก็จะคือกล้อง IP Camera นะครับ ก็ รุ่นที่ผมซื้อมานะครับ ผมจะอ่านรีวิวก่อนว่าตัวไหนเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ตัวที่ผมซื้อมานะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ เพื่อนๆเข้าไปดู กล้อง IPcamera ของ TP-Link นะครับ รุ่น Tapo นะครับ C200 ซึ่งคุ้มค่าคุ้มราคามากก็มันจะมีขายหลายร้านนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไป เพื่อนๆก็ลองเข้าไปเลือกดูว่าเพื่อนๆพอใจ ราคาไหนแล้วก็โปรโมชั่นไหนนะครับ ถ้าสมมุติ ถูกใจแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยเพื่อนๆเห็นปะ เนี่ยจะซื้อกี่ตัวก็ใส่จำนวนไป แล้วก็กดซื้อ ต่อไปเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับ ว่าด้านในเนี่ยเขา ให้อะไรมาบ้าง มาดูกันเลยครับ ดูไปพร้อมๆกัน สิ่งที่เจอเป็นลำดับแรกเลยก็คือคู่มือนะครับ โอเคเอาออกมาก่อน โอเค แพ็กเกจดีมากครับ กล่องแล้วก็ตัวกันกระแทก ตัวกล้องถูกห่อมาอย่างดีเลยครับเพื่อนๆ นี่สวยงามครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ดูวัสดุเนี่ยไม่ก้องแก๊งครับเพื่อนๆ คือพลาสติก เนื้อดีมาก โอเคดูด้านในก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์นี่ก็เป็นอะแดปเตอร์มาตรฐานเลยนะครับเนี่ยแรงดัน Input 100 ถึง 240 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ 0.3 แอมป์ Output 9 โวลต์ 0.6 แอมป์ครับ ก็คือกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ ต้องการ แรงดัน 9 โวลต์ 0.6 แอมป์นะครับ ก็ สายค่อนข้างมาตรฐานแล้วก็ค่อนข้างจะยาวมากเลยครับเพื่อนๆดูดิที่ขดอยู่ในเนี้ย ต่อไปก็จะเป็น ตัวยึดกับผนังหรือเพดานนะครับกรณีเอาไปยึดติดตั้งถาวร แล้วก็ พุกแล้วก็สกรูไว้สำหรับยึดนะครับ และที่สังเกตนะครับดีมากเลยอันนี้เขาจะมีตัวสติกเกอร์ครับสติกเกอร์เวลา เราจะเจาะยึดตัวนี้ครับ ก็ไม่ต้อง mark ก็คือเอาแผ่นเนี้ยไปแปะแล้วก็เจาะได้เลยซึ่งสะดวกสบายมากเลยครับวิธีการติดตั้งนะครับถ้าท่านใดไม่มีประสบการณ์ก็ดูตามคู่มือได้เลยเขาก็จะมีคู่มือมาให้การ set up การโหลดแอป อะไรต่างๆนะครับแม้กระทั่งการเจาะยึดกับผนังหรือเพดานก็มีวิธีให้นะครับการใส่ memory การ reset ต่างๆครบครันครับถือว่าครอบคลุม มาดูกันที่ตัวกล้องกันเลยนะครับ มาดู รอบๆก่อนว่ารูปทรงเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆดู ด้านหลังนี่เป็นลำโพงนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นสายที่เราต่อ ไฟเข้าไปให้กับตัวกล้องนะครับ หมุนให้ดูรอบๆส่วนตัวของที่ใส่ memory กับตัว reset ครับจะอยู่ใต้ล่างต้อง control กล้องให้กลับขึ้นไปด้านบนนี้ก่อนถึงจะเห็นนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีนะครับมาดูด้านล่างกันบ้างนะครับด้านล่างของตัวกล้องก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นยางนะครับไว้สำหรับตั้งกับพื้นเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับล็อกกับ ตัวที่ยึดกับ ผนังหรือเพดานตัวนี้นะครับเห็นจะมีเขี้ยวตรงนี้แล้วก็ พอยึดเสร็จนะครับก็เอากล้องไปหมุน เนี่ยล็อกได้นะครับ ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ มาถึงวิธีการติดตั้งนะครับผม บอกก่อนว่าผมจะไม่สามารถยึดและติดตั้งจริงได้เนื่องจากผมอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับจะบอกวิธีคร่าวๆให้ เพื่อนๆไปติดตั้งกันนะครับวิธีที่1เลยเนี่ยสำหรับกล้องตัวนี้มันก็จะมี ตัว ฐานยางแบบนี้นะครับซึ่ง มีไว้สำหรับตั้งกับพื้นเฉยๆนะครับก็เอาไปตั้งแบบนี้ตรงมุมห้องตรง โต๊ะทำงานหรือตรงตู้เสื้อผ้าหรืออะไรก็ได้ชั้นวางของอะไรต่างๆก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เขา ทำงานและสาดส่องดูแล ห้องเราหรือที่ที่เราต้องการนะครับไม่จำเป็นต้องเอาไปยึดก็ได้แต่ถ้าท่านใดต้องการเอาไปติด ถาวรนะครับเป็นผนังหรือเพดานตามมุมห้องตรง ชายคาของฝ้าเพดานก็สามารถเอาตัวนี้นะครับไปเจาะยึดนะครับ เขาก็จะอยู่ลักษณะเนี้ย ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเขี้ยวแล้วก็ เราก็เดินสายไฟเดินสายปลั๊กครับไปหาตัวเขา เสร็จแล้วเราก็ใช้อะแดปเตอร์ต่อที่ปลั๊กแล้วก็เอากล้องเนี่ยไปติดตั้งก่อน ติดตั้งก็คือหมุนเข้าไปได้เลยแล้วก็ต่อสายไฟ ให้เรียบร้อยแต่เทคนิคนิดนึงนะครับก่อนที่จะเอาไปติดตั้งบนเพดานหรือผนังเนี่ยควรที่จะเซตค่าอะไร ข้างล่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับมิฉะนั้นเราจะถอดเข้าถอดออกเสียเวลานะครับ ต่อไปผมจะมาทดสอบใช้งานกล้องตัวนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเอาอะแดปเตอร์ออกมาหาปลั๊กไฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปติดตั้งสถานที่จริงก็เดินปลั๊กไปหาตัวกล้องนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เอาอะแดปเตอร์นะครับ เสียบไปที่ด้านหลังของตัวกล้องก่อน เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะมีรูอยู่ก็เสียบไป โอเค แล้วก็เอาตัวอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ เสียบปลั๊ก ที่เต้ารับ โอเค ดูตัวปฏิกิริยาของตัวกล้องนะครับ ว่าเขาจะทำยังไง ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลย เขาก็จะ ทำงานของเขาเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ set up หรือโหลดแอปมาเนี่ย ก็ให้ทำตามคู่มือได้เลย นะครับ เพื่อนๆ ตอนแรกเลยเขาจะ set up ตัวเองสักครู่นึงนะครับ กล้องจะยังไม่สามารถใช้งานได้ ก็รอให้เขา set up ตัวเองสักครู่ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูแอปของเขามั่งนะครับ เพื่อนๆโหลดแอปตัวนี้มา ครับ คือแอป Tapo นะครับ โหลดมาเรียบร้อยแล้ว เข้าไป set up ตัวกล้องหรือตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะครับ ของในเครือ TP-Link นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้มันก็จะเหมือนกับแอปที่เป็น smart home เลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะมีกล้องวงจรปิดหลายๆรุ่น พวกสวิตช์พวกหลอดไฟอะไรต่างๆเนี่ยสามารถ control ได้ทั้งหมดภายในแอปนี้เลย โอเค กล้องที่ผม เสียบสายแล้วก็ ให้เพื่อนๆดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมาอยู่ในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการ set up ช่วงแรกเนี่ย ผมจะไม่กล่าวถึงนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูตามคู่มือได้เลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู option คร่าวๆของเขาดีกว่า เมื่อเข้ามาในแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีกล้องหลายตัวก็จะขึ้นเป็นหลายอันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะไปติดตั้งหรือตั้งชื่อ กล้องนั้นๆว่าอะไรนะครับ เช่นเอาไปติดห้องครัวก็ชื่อห้องครัวห้องนอนห้องรับแขกอะไรก็ว่ากันไป กดเข้าไปดูที่ กล้องตัวนี้กันเลย เขาก็จะมี option ต่างๆให้เราได้เล่น หลาย option มากเลยนะครับ เนี่ยเช่นตัวนี้ครับ คือ เลื่อนซ้ายขวากล้องนะครับเพื่อนๆดู ขึ้นบนลงล่าง เราจะสาดส่องดูตรงไหนของบริเวณที่เราติดตั้งก็ได้นะครับ เลื่อนซ้าย เลื่อนขวา ก็จะมีเมนูอื่นๆอีกนะครับ อันนี้คือไมโครโฟนสำหรับพูดผ่านตัวกล้องนะครับ ก็คือ คนที่อยู่ใกล้บริเวณกล้องนะครับ สามารถพูดโต้ตอบกับเราได้นะครับ เราสามารถดูกล้องตัวนี้ผ่านมือถือที่ไหนก็ได้นะครับ ที่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ ถ้าเราจะพูดคุยก็กดไปเลย โอเคโหลโหล เสียงก็ออกลักษณะนี้นะครับ ตัวถัดไปก็จะเป็นการสนทนานะครับ ก็คือพูดจากันเหมือนโทรศัพท์เลยครับ ไอ้ไมค์ที่ผมบอกไปตอนแรกเนี่ย จะใช้สำหรับ พูดเป็นครั้งคราวชั่วคราวนะครับ เมนูต่อไปนะครับ โหมดความเป็นส่วนตัวลองเข้าไปดู ก็จะ ปิดการทำงานทั้งหมดเลย ก็เพื่อนๆลองไปศึกษาโหมดนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ โอเค ไปที่โหมดต่อไปเป็นโหมด เปิดสัญญาณเตือนนะครับ เอาลองใช้ดู ลองกดดู สัญญาณเตือนกล้องเปิด เขาจะขึ้นคำว่า on นะครับ ถ้ามีอะไรมาผ่านกล้อง ก็จะดังลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ โหมดต่อไปคือโหมดการเล่นย้อนหลังนะครับ ก็คือเราจะต้องมีตัวนี้ครับเพื่อนๆ เป็นตัวเสริมในการที่จะใช้กับกล้องตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Micro SD นะครับ ซึ่งจะต้องใส่ไปกับตัวกล้องนะครับ เพื่อที่จะให้เขาบันทึกวิดีโอหรือบันทึกภาพย้อนหลังนะครับ เราต้อง ปรับกล้องนะครับ ขึ้นมาด้านบนแต่ก่อน ลักษณะนี้ ปรับกล้องขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเห็นช่องใส่ Memory Card นะครับ เราก็ใส่ไปเลย หันให้ถูกแล้วเขาจะมีสัญลักษณ์อยู่ ใส่เข้าไปแล้วก็จะดังแก๊กนะครับ แล้วก็ด้านขวาของช่องใส่ SD card ก็จะมีปุ่ม reset นะครับ เวลากล้องมีปัญหาก็สามารถกด reset ได้ แต่จริงๆเขาสามารถกด reset ผ่านแอป ได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเอา เราสามารถซูมก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้าต้องการเห็นอะไรให้ชัดขึ้น option เยอะมากๆครับเพื่อนๆสามารถเข้าไป set up ตั้งค่านู่นนี่นั่น ได้หลากหลายมาก แล้ว option ครบจริงๆครับสำหรับแอปตัวนี้แล้วก็กล้องตัวนี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาแชร์วิธีการเลือกซื้อ และการติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบง่ายๆนะครับ การเซตค่าและการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจมองหากล้องวงจรปิด แล้วก็อยากซื้ออยากไปติดตั้ง ด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับ ลองนำคลิปผมนะครับ ดูแล้วนำไปประยุกต์ไปปรับใช้ กับ ตัวเองนะครับ ถ้าวันนี้นะครับผมมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ